โอเคนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นอะไรอะ Creative World ป่ะน่าจะใช่แหละเออ Creative World นะก็เกมนี้ก็คล้ายๆ Minecraft นะแต่ว่ามันเป็นเกม ที่ ดูฝุ่นนะฮะก็ผมเล่นมาสักพักนึงนั่นแหละ โหลดมาเล่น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 เมื่อวาน อืมเพิ่งสร้างได้แค่นี้เองบ้าน บ้านไทยกระจอกกระจอกเอ้ยบ้านบ้านกระจอกกระจอกหลังนึงนะสร้างด้วยดินนะฮะ แต่ตรงนี้สร้างมาเพื่อ ไม่รู้ช่างมัน ก็ยังไม่ได้ครับดงครับดาบไปพวกนี้เลยนะ อืม ก็กราฟิกของเกมนี้ก็น่าน่าจะดีคล้ายๆกับใส่ shader นะนะครับแหละ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันถึง lag นะเอ๊ะทำไมถึงลื่นนะฮะ ตอนนั้น lag ชิบหายนะฮะ ปรับกราฟิกกู๊ดนะ ตอนสงสัยเพราะแรมแม่งพอดีกับอันนี้ กับที่เกมเขาบอกไว้สี่นะฮะ ก็ เกมนี้ก็ คล้ายๆ Minecraft เลยนะฮะ มันเป็นเกมที่ Minecraft เป็นเกมที่อาจใช้อะไรขุดก็ได้ แต่นี้ต้องใช้ที่อัปเกรดนะฮะ คล้ายๆ Minecraft Minecraft ก็ใช้ ขวานอะไรพวกนี้ โอ้โห แม่ง และกินเห็ด ต้องคลิกขวานะ มันจะเพิ่มเลือดให้ นะอาจจะเพิ่มเพิ่มเพิ่มนะ ก็ ผมเล่นกับเพื่อนนะฮะ ตอนนั้นก็ไม่มีเกมเล่น อืม ไม่มีเกมเล่น เล่นเล่นเกมนี้นะฮะ แล้วแถมมันมันมีโหมดออนไลน์ด้วย มันก็ต้องมีอยู่แล้วเนี่ย ครับไม่นี่น่าจะกดไม่ใช่หรอก คืออะไรวะ ไม่รู้ E แล้วแท็บ นี่ครับแบบเป็น นี่ไงที่จุด อะไรพวกนี้มันยังคราฟไม่ได้นะฮะ นะครับมานะครับ แต่ดาบนี่เหมือน ต้องใช้เลยเนี่ยโคลิสโบนเนาะดะคราฟวูดอันนี้คราฟได้แล้วนี่ เออ นี่ก็ใกล้จะคราฟได้แล้ว เหลือแต่นี่กระดูก ไหน มันอยู่ไหน น่า น่าจะหาจากไอ้พวกนี้แหละ เกมนี้ไม่ได้เล่นมาเป็นเดือนแล้ว มันเหมือนหมูนะผมว่า ก็ กด นี่ไงเนี่ยได้ได้ได้ กดแท็บเพื่อเปลี่ยนสล็อตนะฮะ สล็อตเนี่ย เปลี่ยนเป็นมือแล้วเปลี่ยนเป็นดาบ ถ้าเปลี่ยนเป็นดาบ แต่ว่าจะไม่สามารถทุบได้ หรือตีหรือดูดดูดได้ ถ้าเปลี่ยนเป็นมือเปล่ามันจะสามารถดูดได้ เพราะมันคือ The Hulk นะคือไม่ใช่ กดตัว E เพื่อคราฟของ กดแท็บ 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 อ้าว คราฟของอยู่ไหนวะเนี่ย นี่ก็จะคราฟด้วยดาบไม้ ไม่นี่ดาบ limestone กูลืมไป unlock ได้แล้วเหลือแต่ bone ใช้ bone ได้ไอ้ไอ้นี่ craft ได้ craft ได้ craft สิครับอะไรอ๋อลืมไปต้องใช้ โอ้ my god ต้อง unlock นี่หว่า ก็ unlock ให้หมดก่อนแล้วกัน มีอะไรให้ unlock ไหมไม่มี ประตูนี่ไงเจอประตูแล้วในที่สุด บล็อกไม้กูเจอแล้วว่ะ แล้วก็หมด และหีบ เอาได้ wood floor wood wall อันนี้อะไรวะช้อนนะช้อนส้อม อันลุก unlock ลุก พอๆกันแหละมา unlock ให้หมด แล้วก็ ประตูแล้วบ้านอยู่ไหนเนี่ย บ้านอยู่ตรงนี้ดีกว่าโง่จริงๆเลย ไปวางประตู ในที่สุดก็บ้านเราก็มีประตูสักที เหลือแต่ไอ้พวกนี้ สงสัยต้องบุต้องต้องดูดมา ไป ดูดไม้ดูดไม้ ถ้ามันใช้ปากดูดนี่คือซุปเปอร์โคตรโคตรโหดเลยนะฮะ เกมเชื่ออะไรใช้ปากดูด ยิ่งกว่า Minecraft อีก อืมแต่ว่ามันคงเป็นมนุษย์ต่างดาว นี่แหละเกมไม่เป็นไรหรอก มันไม่ใช่ชีวิตจริงถ้าเป็นชีวิตจริงกูจะ บอกเลยว่าเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ เป็นคนที่โคตรมนุษย์เลยนะ อืมก็เก็บไป ให้นี่อะไรว่าไปสร้างไว้วันนี้ เพิ่งมานี่นะมาดูเออ ไปไอหมูบ้ามันคือหมูหรือมันคือตัวอะไร เฮ้ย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  ตายยังตายยังจะตายแล้วตายแล้วตายแล้วอ๋อ มันคือ เพิ่มเลือดนะกินเห็ด อืมเดี๋ยวปั๊บนะ แบ็คถูกแล้ว เอา เห็ดอยู่ไหนวะ เห็ดไว้ข้างหน้าแล้วกัน เออเห็ดไว้ข้างหน้าเยอะ จะได้กินได้ทัน อีเฮ้ยแป๊บนึงนะ ลองดูแป๊บว่ากด craft ของกดอะไรพวกเนี้ย craft ของ crafting กด Q use F อืมอ๋อรู้แล้ว กราฟิก เอออะไรเนี่ย bloom คืออะไรวะ enable sun shape sharp motion bar graphic good เออน่าจะมีดวงอาทิตย์แล้วง่ายๆดวงอาทิตย์กูจะไปหามึงชาติหน้า เอ่อ ทำอะไรดีวะเนี่ยอ๋อรู้แล้ว ตามล่าหายพวกนี้ก็เกมนี้ก็มี มันมีทุกเกมนี่หว่าระบบกลางวันกลางคืนนะฮะมัน น่าจะมีกันทุกเกมแหละ เออตีต่อไปเมาส์เสียงผมเสียงเมาส์ผมอาจจะคลิกดังมากๆเลยนะฮะ ผมว่าผมจะซื้อเมาส์ใหม่แล้วแหละ คลิกไม่ค่อยจะติดแล้วตอนนี้จะจะคลิกบ่อยเกินไปแล้วมั้ง คนอื่นเขาคลิกเยอะกว่ากู เออแล้วโคมันหาจากใต้ดินใช่ไหมเนี่ย ถ้าไม่หาใต้ดินได้ไหมเนี่ย จะครับมัน หมดแล้ว ไม้หมดแล้ว วุบ มาสร้างบ้าน ได้เวลาสร้างบ้าน สร้างก่อนจะสร้างดีไหมเนี่ย เออสร้างไปก่อนแล้วกัน สองสาม เสียงอะไรวะสี่ห้าหก เจ็ด เอาเจ็ด สองสาม สี่ห้าหก เจ็ด วางแบบ professional ครับ เออ มัน กระจกนี่ ไม่เป็นไรช่างมัน สร้างโครงบ้านไว้ก่อนแล้วกัน ไม้หมด เป็นการวางที่มันเหมือนกับอยู่บนอวกาศอะ ลงมาบ้านเลย ลงมาที่พื้นอะ ดูดิ กินเห็ดแป๊บ ไม่เป็นไร เราสามารถ ที พี ได้ ทีเหรอห้อง เอ็ม คืออะไร อ๋อแผนที่แมป ดับเบิลยู เอ ส ดี เห็ด นี่น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยง วูดแลนด์ เมืองแห่งไม้ เฮ้ยเจอเห็ดแล้วเจอเห็ดแล้ว เห็ดแดงมันชื่อเห็ดอะไรวะ เลส เลดมัสลูมก็เห็ดแดงแหละถูกละ <coughs> มันทำไมรู้สึกมันเยอะขึ้นไหมเฮ้ยไอ้เชี่ย กูอัดคลิปอยู่ ไอ้หาเสียงดังชิบหาย มิวสิกมึงกูปิดมึงไปซะ ประมาณนี้พอละ ลืมกด save เกม ไม่ต้องเลย นึกว่าต้องกด แต่เสียงมันก็นิดนึงแหละมีนิดนึงไม่เป็นไร ติดเลือกเสร็จแล้วอัดใหม่ครับ <laughs> หินมอสปะเออมอส มอสมอสช่างแม่ง เกลียดมึงว่ะ กูต้องมาตอบเฮ้ยกูไม่วับกูไม่วับกูเกลียดมึงไอ้ กูเปลี่ยนปุ่มได้ไหมเนี่ย โคตรเกลียดเลย มันถนัดกับการกดทีที่เริ่มสล็อตได้ ของ Minecraft แล้ว teleport นี่เอาเป็นตัวอะไรดีวะ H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  ไม่เอาละไม่เอาละ ไม่เปลี่ยนละ เอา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 เชียร์แล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วไง อืม กดไม่ได้แล้วมึง ยังพอกดได้อยู่นะเนี่ย ยังดีที่มีอยู่ ไม่เอากูไม่เอาแล้วโน ลบไงวะ Return to default เอา default ให้หมดเลย เช็ดเคร default แล้ว เออ กดไปกดไป กูต้องมานั่งนี่ใช่ไหม เนาะกดผิดเนาะ มันเหมือนกับกับมันเหมือนถนัดในโทรศัพท์แล้ว เมื่อกี้เมื่อกี้เพิ่งเล่นในโทรศัพท์มานะเนี่ย <coughs> เอออัดมาสิบนาทีแล้วนี่ อืมเอาให้ยาวกว่านี้แล้วกัน เอาให้ render นานไปเลย <laughs> แล้วลงก็นานด้วย โคตรโคตรนานเลยนะ ดูดน้ำผึ้งนะฮะทำอะไรวะกูลืมแล้ว ไม่ได้เล่นนานเกิน เอาน้ำผึ้งมาทำอะไรวะรังผึ้งน้ำผึ้ง อืมเกมนี้นี่ สร้างสร้างสงบสุขนะฮะเงียบเหงา ซะเหลือเกิน สว่างมากเลย ช่างมันเถอะ อืม เก็บไปทำท็อตแล้วกัน ท็อตนี่ไม่ต้องใช้เถาวัลย์ป่ะวะลืมอ่ะ เออว่ะต้องใช้เถาวัลย์เอาละเอาละ คิว ไม่ได้แปลว่าคานะ อ๋อนี่ไงมันต้องใช้หินมอสกับไอ้นี่ อะไรวะ เฮ้ยกู ช่างมันเถอะ อาชนปะหรือว่าอาเชน ตัวหนังสือแม่งเล็กมากเลยเกมนี้ ตอนนี้เรามีอยู่สิบห้าอันมึงไม่ตายนะ พิกกี้พิกกี้พิกกี้มันชื่อพิกกี้ฮะ สามารถเลี้ยงสัตว์ได้ด้วยนะสัตว์นะฮะสัตว์นะ ตายแล้ว ตายซะ มึงรู้ไหมกูต้องเกือบตายเพราะมึง เออไม่มีอะไรทำแล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบกดไลค์ชอบกด sub นะครับผมก็ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ขยับไม่ได้แล้วก็